ของ DNS เรามี internal นะครับ external วิธีการเริ่มต้นอย่างนี้ สมมุติว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องของ นายมาร์กนั่งอยู่ นะครับ simulate เลยนายมาร์กนั่งอยู่ นายมาร์กบอกว่า เอ้ย ผมขอไปทำงานเปิดเว็บไซต์ www.microsoft.com เรารู้เท่านี้ user ก็ไม่สนใจ มึงจะทำอะไรข้างหลัง background ไม่สนใจ ก็เปิดมาปุ๊บขอให้ฉันได้เว็บหน้าเว็บของ microsoft.com มาถูกต้องแล้ว ใช่ไหมฮะ แต่เราเป็น IT เราสนใจมันนิดนึง พฤติกรรมของมันคืออะไรครับ มาไล่ดูพฤติกรรมในการที่ DNS มันทำงานก่อนนะครับ แล้วตัวคนนี้สมมุติว่าเป็น IP ของนายมาร์กเนี่ยเป็น.1นะครับ dot เดี๋ยวเราจะ config เป็น .1.51 สมมุตินะ อยู่เป็น network ในคลาสนี้นะ เป็น .1.51 gateway เป็น .1.1 นะครับ นะ DNS ภายในเป็น .1.5 ถ้าเขียนอย่างนี้นะครับ นายมาร์คเปิดหน้าเว็บปั๊บ สิ่งที่มันทำอันดับแรกเลยเนี่ย เครื่องคอมพิวเตอร์ของนายมาร์ค จะ ต้อง solve name ทันที เพราะทำไมถึง solve name ครับ เพราะคุณกำลังพิมพ์ www.microsoft.com ในโลกของ คอมพิวเตอร์ มันไม่รู้จักคำนี้ มันรู้จักแต่ IP address มันจะเช่น microsoft.com อาจจะเป็นเบอร์1 2 3 4 นะครับ เรา ตั้งแต่ช้านานมาแล้วนะครับ ก่อนจะมีตั้งแต่มี DNS อีก เขามีการพัฒนาเรื่องของการ map DNS เป็น WINS เป็นอะไรคือ เราไม่อยากมานั่งจำ IP ว่า microsoft.com เนี่ยมัน IP 1234 เราจะจำ IP ทั้งโลกได้ยังไง แบบง่ายๆ มันยาก เขาก็เลยมีการพัฒนาว่าให้จำเป็นชื่อ แต่เดี๋ยวให้คอมพิวเตอร์มันไปหาเองว่า IP อะไร นั่นคือพฤติกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรา browse ที่เป็น microsoft.com นะฮะ คอมพิวเตอร์ของนายมาร์กเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยอย่างที่หนึ่งนะครับ มันจะไปถามว่า ในตัวมันเนี่ยมี cache นะครับ มี cache DNS ตัวนี้ของตัวนี้ไหม คือ cache ไหมว่าไอ้เจ้าตัว www.microsoft.com เนี่ยเป็น IP เบอร์อะไร มันจะไปดูใน cache นั่นคือกระบวนการใน background ของมันนะครับ เมื่อเรารู้เนี่ยทำไมถึงต้องรู้เป็น IT เผื่อเราเจอปัญหา เราก็จะได้troubleshoot หรือแก้ปัญหาได้ถูกจุด นะครับ ไปดู cache สมมุติว่ามี cache ก็จบ ไม่ต้องไปร้องขออะไร มี cache ปุ๊บ มันก็จะอ๋อในตัวนี้มีสมมุตินะ อันดับแรกถ้ามี มันก็จะได้รู้อ๋อเป็น IP 1234 มันก็จะวิ่งตรงไปหาไอตัว เว็บเซิร์ฟเวอร์ของ microsoft.com ที่เป็น IP 1234 นะครับ นั่นคือถ้าไม่มี นะ ถ้าไม่มีต่อไปมันจะมาดูที่ local DNS ของมันก่อน คุณมีการ config local DNS ไว้ไหมนะครับ local DNS นะ local DNS อยู่ตรงไหน เดี๋ยวพาไปทัวร์เอาหลักการก่อนนะครับ ใน local DNS มีการ map ไว้ไหมว่า microsoft.com เนี่ยเป็น IP 1234 สรุปว่าไม่มี พอไม่มีเสร็จปั๊บ ทีนี้ทำไงอ่ะ ฉันจะต้องไปให้ได้ แล้วตัว IP ตัวเนี้ยขอชี้ DNS ไว้แล้วก็คือภายในบ้านคือ 1.5 นะครับ ตัวนี้เป็น DNS นะของใน Mark นะ มันก็ส่ง query ร้องขอไปทันทีว่า เอ้ย ไอ 1.5 ที่ผมชี้ไว้เนี่ย คุณทำหน้าที่ DNS นะ ผมอยากจะไปเว็บ microsoft.com คุณรู้จักไหมว่ามัน IP อะไร คุณมีข้อมูลไหม ส่งมาให้ผมหน่อยนะครับ internal DNS ก็ปฏิบัติการว่า 1. ไปดูใน cache ของตัวเซิร์ฟเวอร์ของตัว DNS server นะ คนละ cache กับตัวที่ตัว client นะครับ ไปตัวที่ดูที่ cache ของ DNS server ก่อนว่า ผมมี cache มีใครเคยไปไหม มีใครเคยไปไอเว็บนี้หรือยัง ถ้ามีใครเคยไปเนี่ย ตัวเซิร์ฟเวอร์มันจะ cache ไว้แล้วนะครับ มันก็จะส่งตอบสมมุติว่ามีอ๋อมีคนเคยไปแล้ว คุณเอาไปเลยข้อมูลของเว็บนี้คือ IP 1234 แล้วหลังจากนั้นไอ้เครื่องนี้ก็จะยิงไปหาเข้าเว็บได้นั่นเองนะครับ สมมุติว่าไม่มีไม่เคยมีใครไป no ไม่เคยมีใครไปเลยนะครับ ไม่เคยมีใครไปเว็บนี้เลยที่เซิร์ฟเวอร์ก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นแล้วนะ ฉันจะต้องออกไปถามเซิร์ฟเวอร์ข้างนอก DNS ข้างนอกว่าเขาอะมี record ของ microsoft.com ไหม ยังไม่ต้องสนใจตอนนี้ว่าไอ้ตัว DNS ข้างนอกคือที่ไหน เดี๋ยวเราได้เรียนรู้กันนะครับ แต่พฤติกรรมมันทำอย่างนี้แน่นอน มันจะร้องไปขอว่า DNS ข้างนอกนะครับ ถ้าสมมติว่าตอนนี้ในบ้านท่านน่ะเครื่องท่านเองอ่ะถ้าท่านไป IP config ดู ท่านก็จะเห็นว่า DNS มันชี้ไปที่ตัวเราเตอร์หน้าบ้านท่านนั่นแหละ ก็ของผมเป็น 192.168.1.1 มันก็จะชี้มาที่นี่นะครับ เพราะนั้นตัวเราเตอร์เนี่ย มันจะมีทำตัวเป็นหน้าที่เป็น DNS server มีความสามารถทำตัว DNS server ส่วน provider จะ config ยังไงยังไงก็เรื่องของเขา แต่ขอให้มันเป็น DNS server แล้วเรา solve name ได้ก็จบ นั่นหมายถึงท่านถึงออกไป World Wide Web ไปออกไปหน้าเว็บได้นี่เองครับ ถ้าตัวเราเตอร์ท่านทำไม่ได้ มันท่านไม่มีทางออกได้ เพราะว่า DNS จะเป็นตัว solve name อย่าลืมนะครับ ท่านไปเว็บได้เนี่ยนะถ้าไม่ชี้ DNS ถ้าลองเอา DNS ดูออกดูครับ ท่านไปไม่ได้หรอกนะครับ แต่ท่าน ping ได้ ถ้าใครรู้จริงๆ ท่าน ping IP ได้ แต่ท่าน solve name ไม่ได้ ลองดูได้ครับ แต่ผมแค่กระตุกท่านไว้ว่าถ้าอยากรู้ต้องลองนะครับ แต่ในนี้คงไม่ลองแล้วมันเสียเวลานะครับ ถ้าท่านรู้จริงเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอก ถ้าอะไรก็ตามที่ solve name ให้คิดถึง DNS นะถ้าไปเว็บไม่ได้ เอ้ยทำไมไปไม่ได้วะ แก้ปัญหา เอ้ยทำไมเว็บมันไปไม่ได้ แต่เรา ping IP เจอนะ ให้ท่านไปดูที่ DNS ทันที ว่ามันน่าจะมีปัญหาเรื่อง DNS เห็นไหมครับ เมื่อเรารู้เนี่ย ผมยังโฟกัสเรื่องนี้จะย้ำอยู่ตลอดเวลาคือ เรารู้เราจะแก้ปัญหาได้ไว แค่นั้นเองครับ ไม่ได้เลิศเลออะไร แต่คนไม่รู้ก็จะใช้เวลานานหน่อย บางทีก็ไปผิดทางเท่านั้นเองนะครับ เมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้ว เมื่อท่านทราบพฤติกรรมของมันแล้วนะครับ มันจะประมาณนี้ เมื่อมันไปถาม external external นี้ก็บอก อ๋อ ผมครับมีรายการนะ ผมมีรายการอยู่ record นี้อยู่ว่าไอ้ microsoft.com เนี่ยนะ มันก็คือ IP นี้มันก็จะส่งกลับมาให้ตัวนี้ พอตัวนี้รู้ปั๊บ มันก็จะทำ cache เลย เก็บ cache ไว้ แล้วก็ส่งกลับไปให้ตัวเครื่องของคอมพิวเตอร์ในมาร์กว่า อ๋อ ผมได้มาแล้ว แต่กระบวนการเหล่านี้มันทำกันรวดเร็ว มันไม่ได้แบบช้าอึดอาดเหมือนที่ผมอธิบาย แต่ว่าเรามาจำลองการไหลของมันนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจก่อนนะ เพราะนั้นโดยหลักการมันจะมีประมาณนี้นะครับ เจ้าตัว internal กับ external DNS ก็จะมีวิธีการ query คุยหากันประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของตัว forwarder ตัว route hints ตัวอะไรอีก เดี๋ยวเราเรียนรู้กันในวันนี้แน่นอนนะครับ ใจเย็นๆ เข้าใจหลักการเบื้องต้นก่อน บันไดก้าว